กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเรานะคะ ช่วง Hacksit ค่ะ
ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงจำลองสถานการณ์จากละครและก็ต้องขออาสาสมัครในห้องส่งทั้งหมดสามท่าน
เชิญเลยค่ะ
เอาส่งกำลังใจส่งเสียงปรบมือให้เพื่อนๆหน่อยเร็ว อ้าว
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอินทุอรไพศาลธรรมค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเบญจวรรณ มนประเสริฐค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายเจตพิช สุพเนตรครับ
นี่เป็นรุ่นพี่สุดใช่ไหมเนี่ย
เป็นรุ่นน้องสุดเลยครับ
รุ่นน้องสุดนะเนี่ยอ๋อเอาตัวเข้าข่มครับคุณผู้ชมครับอ้าวพร้อมยังครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะอ่าในห้องส่งแล้วพร้อมไหม อ่าถ้าพร้อมแล้วไปดูละครกันเลย
คุณแม่ครับ นี่เทลิซ่าแฟนของผมครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่
เรียกฉันว่าคุณหญิง ฉันมีลูกชายคนเดียว
เออ คุณแม่ครับ แต่อีกไม่นานเทลิซ่าก็จะมาเป็นคนในครอบครัวของเราแล้วนะครับ
ฮะ นี่พ่อแกไปได้คนใช้เป็นเมียหรือไงเนี่ย
เออไม่ใช่ครับคุณแม่ ผมหมายถึงว่า เราสองคนกำลังจะแต่งงานกันครับ
แต่งงาน
โอ เอ็ม จี
Oh my god
นี่เธอจะมาเป็นลูกสะใภ้ฉันเหรอ
ค่ะ
นี่เราไปพลาดท่าเจอกันได้ยังไงเนี่ย
คืนนั้นฝนตกหนัก แล้วน็อตก็เดินเข้ามา พร้อมกับยื่นร่ม
พอ เอาสั้นๆ
เอ่อก็เจอกันหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวแถวเหม่งจ่ายค่ะ
แถวนั้นมีอะไรอร่อยล่ะ
เออก๋วยเตี๋ยวก็โอเคนะครับ แต่ถ้าให้แนะนำผัดซีอิ๊วสุดยอดครับ
นี่หล่อนเรียนจบอะไรมา
เทเลซ่าเรียนจบการบริหารที่เคมบริดจ์ค่ะคุณแม่
คุณหญิง
ค่ะ คุณหญิงแม่
อ๋อ เป็นคนมีความรู้
ค่อนข้างมากค่ะ
เหรอ แล้วรู้จัก Facebook ไหม
<laughs> รู้จักกันทั้งโลกมั้งคะ
Facebook Mention
คนดังเขาใช้
Social Plugin
แอปเสริมเหรอคะ
Messenger Platform
ข้อความก็เคยส่งค่ะ
Facebook Street Map
Location Facebook เขาก็มี
เออที่รัก นี่จะมาแต่งงานหรือมาฝึกงานครับเนี่ย
ก็แม่คุณถาม
ขอโทษนะ มันมีอยู่อันนึงที่ไม่ใช่บริการของ Facebook
เอาละสิขอเสียงปรบมือหน่อย เออมันมีอีกบริการหนึ่งที่ไม่ใช่สำหรับ Facebook คุณหญิงแม่เขาบอกเอาไว้อย่างนี้นะครับ
อืม
ไม่รู้ว่าจะถูกกันหรือเปล่า อ้าว ก่อนอื่นเรามีช้อยให้เลือกนะครับ ไปดูจากคุณนิ้งเลย
ใช่แล้วค่ะ ข้อใดต่อไปนี้นะคะ ไม่ใช่บริการบน Facebook นะคะ ข้อแรก Social Plugin ข้อ สอง Messenger Platform ข้อ สาม Facebook Street Map ข้อ สี่ Facebook Mention ข้อ ห้า Internet dot org Platform ค่ะ
ปรึกษากันปรึกษากันไม่ต้องไม่ต้องแยกกันนู่นครับปากกากระดานพร้อมแล้วที่โพเดียม ขอเสียงห้องส่งหน่อยดีกว่าไหมอยากให้ถามใคร
อ่า ถามเต้ค่ะ
ถามเต้เต้เหรออ่ามาโอเคเต้หลบอยู่หลังมุมกล้องอยู่ฝั่งโน้นอ่ะคิดนะคิดคำตอบนะ
อ่า ช่วยเพื่อนหน่อยแล้วช่วยเพื่อนหน่อยแล้วข้อไหนดี
ระหว่างที่ อ่าพี่จะไปหาของเต้นะ เอาคิดว่าข้อไหนครับ อ่ะให้คิดก่อนอ่ะตอบ นี่คนคิดนี่คนตอบ
อินเตอร์เน็ตโอดอทโออาร์จีแพลตฟอร์ม
เอ่อ internet dot org platform ใช่หรือเปล่าไม่รู้สิอ่ะไปฝั่งนู้นบ้างดีกว่าอ่ะมีใครส่งสายตากับเราบ้างไหมนี่ดีกว่าน้องคนนี้หน้าหวานเชียว
อ่า
ข้อห้าค่ะ
ข้อห้าครับเพราะอะไรครับ
ใช่ ไม่เคยเจออ่ะเหมือนไม่ค่อยได้เห็นมากกว่า
เหรอ
ใช่
internet dot org platform เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
อืมไม่
ส่วนมากแบบ Messenger อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ไหนๆมีใครเลือกข้ออื่นไหมเอาข้ออื่นดีกว่าที่ไม่ใช่ข้อห้า
ข้อสองค่ะ
ข้อสองใช่ไหม
เพราะว่ามันเป็น
Messenger Platform
เพราะว่ามันเป็นแอปออกมา
อืม ไม่แน่ใจข้อไหนต่อวันนี้ไม่ใช่บริการบน Facebook Social Plugin เหรอ Facebook Street Map นี่คือน่าจะเป็นอะไรนะแผนทุ่งแผนที่หรือเปล่าก็ไม่รู้มีไหมมีไหมมีข้ออื่นอีกไหมพร้อมยังสามคนนั้นพร้อมยัง
ได้คำตอบครบแล้วค่ะ
อ่ะส่วนใหญ่ตอบว่าข้อห้าเอ้ยทำไมลอกกันหมดเลยอ่ะต้องมีเหตุผลที่ต่างกันนะอ่ะหลังจากการศึกษาทำวิจัยมาแล้วเราคิดว่าเป็นเพราะอะไรครับ
เอ่อไม่เคยเห็นบน Facebook แบบมันไม่ค่อยคุ้นตา
มันไม่ค่อยคุ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าไม่ค่อยคุ้นตาเพราะอะไรครับห้ามเหมือนนะเขาตอบไปแล้วนะ
เดาเอาค่ะ
เฮ้ยคือก็สวยอ่ะก็เดาได้อ่ะใช่ไหมอ่ะอ่ะหนุ่มหล่อช่วยเอาสาวหน่อย
ก็ตะกี้เท่าที่ฟังคุณแม่เขาพูดนะครับ
นี่
ไม่มีไม่มีอันสุดท้ายข้อห้าเลย
ไม่มีอย่างสุดท้ายคือข้อห้า
ไม่มี
คิดดีแล้วนะไม่มีใครเปลี่ยนใจนะโอเคอ่ะอาจารย์ครับคำตอบที่ถูกต้องครับควรจะเป็นข้อไหนครับอาจารย์
ก็
ครับดูเฉลยเลยแล้วกันครับ อ่าคุณหญิงแม่บอกว่า
นี่บอกแล้วเห็นไหม
ข้อสามครับ <laughs> นี่ฮะคุณหญิงแม่มาบอกเองเลยฮะคุณคุณนาย
ดู โอ้โห
พจมานสว่างวงมาบอกเองนะฮะ
Facebook Street
อ่า
ค่ะ
ตอนนี้หยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาแล้วพิมพ์คำว่า internet dot org พิมพ์เลย
มันคือแพลตฟอร์มเลยเหรอครับอาจารย์
ใช่ มันคือแพลตฟอร์ม
internet dot org
เป็นแพลตฟอร์มของ Facebook
อ๋อ
นะครับที่จะเป็นเหมือนกับเพื่อสังคมอะไรอย่างเงี้ยอ่านะครับให้คนในโลกนี้สามารถที่จะใช้อินเทอร์เน็ตกันได้ในหน่วยงานต่างๆนะฮะมา Personal Health Travel Local Job อะไรต่างๆ เป็นเป็นโปรเจกต์ของ Facebook ที่เขาต้องการจะอาจจะคืนกำไรสู่สังคมอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยจึงเป็นบริการของ Facebook อย่างหนึ่ง
ก็ดีนะ
มันอาจจะไม่บริการบน Facebook Platform แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ Facebook เขาทำเพื่อที่จะช่วยเหลือคนอะไรอย่างเงี้ยครับ developer ต่างๆ
ทำ ซี เอส อาร์ อะไรอย่างนี้นะกับสังคม
ใช่แต่ถ้าเรา search คำว่า Facebook Street แบบมันไม่มีอ่ะ มันไม่มีในโลกนี้
อ่า
มันมีแต่ Google Street View
เออใช่ไหมใช่ไหมจริงเปล่าใช่เลยใช่เลยโอ้โห
Street Map เนี่ยมันมีอะไรอ่ะมีแต่
ทีเนี้ย
Street Fighter
พอเฉลยแล้วโอ้โหทุกคนมั่นใจเลย เห็นไหมโดนหลอกแล้ว
มีแต่
หลอก
Facebook Street Map นี่ไม่มี
ไม่เป็นไรมีรางวัลปลอบใจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรอ่ะโอเคไม่เป็นไรขอบคุณมากขอเสียงกำลังใจให้พวกเขาหน่อยเป็นไงกันบ้างครับ
ไม่เป็นไร
คุณผู้ชมครับ และทั้งหมดนี้คือเนื้อหารายการของ The Hacker ของเรานะครับ วันนี้ครบถ้วนเลยตั้งแต่เรื่องของการ showcase การ demo แง่ต่างๆนะครับ นอกจากนี้ได้ร่วมสนุกกับบริการอย่าง Facebook ที่หลอกล่อให้เห็นกันแล้วใช่ไหมครับเป็นยังไง เห็นอาจารย์ปริญญาบอกว่ามีงานใหญ่ทางด้าน Cyber Security กำลังจะจัดขึ้นในเร็วๆนี้งานอะไรครับ
ครับ เป็นงานใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia
เอเชียเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เราจัดมาทั้งหมด สิบสาม ปีแล้ว
อืม
และปีนี้เป็นปีที่ สิบสี่
ค่ะชื่องานอะไรคะ
และ ใกล้ๆที่นี้ไบเทคชื่องาน ซี ดี ไอ ซี
ซี ดี ไอ ซี
ซี ดี ไอ ซี ย่อมาจาก Cyber Defense Initiative Conference
ในงานนี้จะมีอะไรบ้างคะอาจารย์
ในงานนี้ก็จะมีผู้เข้ามาฟังกันประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย คนนะแล้วก็จะมีspeaker เดินทางมาจากต่างประเทศ มาให้ความรู้พวกเรา
มาดูความเคลื่อนไหวมาอัปเดตว่าตอนนี้เทรนด์ทางด้าน Cyber Security ไปถึงไหนแล้ว
สองวันเต็มแล้วเราจะมีlive show ในวันสุดท้าย สิบ live show
สิบ
จะโชว์ hack โชว์ไลฟ์นี่แหละแต่ว่าจะเป็นโชว์ที่เราไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนเลย
ผู้ที่สนใจต้องทำยังไงครับ
ก็เข้าไปสมัครในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ดี ไอ ซี คอนเฟอเรนซ์ ดอท คอม
อืม
แล้วก็เข้ามาที่งานวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้
ไบเทคบางนาเดินทางโดยรถไฟฟ้าสะดวกสบายนะครับคุณผู้ชมครับ และถ้าอยากจะสนุกสนานกันแบบนี้ก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับ ทาง Facebook Fanpage The Hacker TV นะครับ ถ้าหากดูรายการสดไม่ทันสามารถไปดูrerun ได้ใน YouTube Official ของ The Hacker TV นะครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะ เวลาหมดลงแล้วนะคะ เราสามคนพร้อมทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ